สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หาเกมร้ายไข้รัก บทที่ 96 คู่หลัก 02 เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องเล่าของพีนัทกับสามีฮาวายง พีนัทเหยียดตัวลงบนโซฟาครึ่งตัว เรียกพ่อที่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะประชุมใกล้ๆ ด้วยเสียงทารก เท้าข้างหนึ่งสวมถุงเท้าลายการ์ตูน พีนัทส่วนอีกข้างหนึ่งหายไป เซิงเซ่าโหยยกพีนัทขึ้นจากโซฟาด้วยมือข้างหนึ่งแล้วดุว่าอย่าเรียกแบบนั้น ดวงตาของพีนัทเบิกกว้างขึ้นเมื่อเห็นเซิงเซ่าโหยหยิบถุงเท้าอีกข้าง ที่พี่เลี้ยงเก็บเจอใต้หมอนโซฟามาสวมให้ เด็กน้อยโบกมือขาวเนียนราวกับรากบัวพลางอธิบายว่า คุณครูอนุบาล บอกว่าชื่อเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน เราทุกคนควรเรียนรู้ที่จะฟัง และในขณะเดียวกัน เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเรียกชื่อด้วย เซิงเซ่าโหยมองเขาอย่างหมดหนทางและแก้ตัว นั่นคือชื่อเรียก ฝ่ายความมั่นคงสาธารณะอัยการและศาลจะใช้หมายเรียกเฉพาะเมื่อแจ้งตัวผู้ต้องสงสัยให้มาปรากฏตัวเท่านั้น พีนัทดูดจุกนมหลอกแล้วถามอย่างสงสัย ฝ่ายความมั่นคงสาธารณะอัยการและศาลคืออะไร มันคือตัวย่อของสำนักงานความมั่นคงสาธารณะอัยการและศาล อ๋อ เด็กน้อยวัย3 ขวบพยักหน้าแซงทำเป็นเข้าใจ เขาเบิกตากว้างเหมือนลูกองุ่นแล้วถามเซิงเซ่าโหยวต่อไปว่า แล้วผู้ต้องสงสัยคืออะไร ก็คือคนที่ทำผิดร้ายแรงนั่นแหละ อย่างพ่อหวนหลานใช่ไหม เข้าใจแบบนี้ก็ได้ หลังจากฮาวายงจบการประชุมทางโทรศัพท์แบบไม่ได้นัดหมาย เขาก็วางโทรศัพท์ลงแล้วเดินไปทันที เขาเดินไปทางด้านหลังโซฟากอดเซิงเซ่าโหยวทางด้านหลัง จูบหน้าผากของเด็กน้อยเบาๆ ก่อนจะพูดกับเด็กน้อยที่นั่งอยู่ในอ้อมกอดคนรักของเขาด้วยรอยยิ้มว่า พ่อหวนหลางของนายเกือบจะถูกตัดสินประหารชีวิตแล้ว ถูกตัดสินประหารชีวิตหมายถึงอะไร มันก็ดีกว่าโทษประหารชีวิตนิดหน่อยฮาวาหยงยิ้ม เขาถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ยังได้รับการผ่อนผัน จริงเหรอ พีนัทนอนอยู่บนโซฟา มองพ่อด้วยความสงสัยและถาม พ่อหวนหลางจะตายไหม ฮาวาหยงยื่นมือออกไปบีบใบหน้าน้อยๆของลูกชาย ด้วยรอยยิ้มแล้วพูดอย่างไม่ใส่ใจว่า เขาจะไม่ตายหรอก แต่ชีวิตมันแย่ยิ่งกว่าความตาย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณลุงเกาโถของนาย อย่ามาสอนเรื่องไร้สาระให้เขา เซิ่งเส้าโหยวตบหลังมือของฮาวาหยงอย่างแรง อย่าบีบหน้าของลูก เดี๋ยวน้ำลายไหลตอนกลางคืน ดูสิ หน้าแดงหมดแล้ว ไม่เจ็บหรอกเนาะ ฮาวาหยงพูดตะกุกตะกักก่อนจะดึงหลังมือที่โดนตีแดงออกมาอย่างเขินอาย ก่อนจะฝืนตัวเอง อีกอย่างพีนัทชอบให้ผมหยิกหน้าเขาใช่ไหมพีนัท พีนัทที่นั่งอยู่ในอ้อมแขนของพ่อเข้าใจเรื่องฐานะทางครอบครัวอย่างชัดเจน และพีนัทก็แทบจะกระทบออกมาในเวลาที่เซิ่งเส้าโหยวพูดเพียงเสี้ยววินาที เขาขมวดคิ้วและมุดตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเซิ่งเส้าโหยวอย่างน่าสงสาร ไม่ไม่ฮาวาหยงไปให้พ้น เลิกหยิกหน้าผมสักที เดี๋ยวผมน้ำลายไหล แล้วถ้าเกาเลอเลอเพื่อนร่วมโต๊ะคนใหม่ของเขาเห็นเขาน้ำลายไหลล่ะ มันน่าอายจริงๆ อินิกมา กระทืบเท้าข้างหนึ่งจนอาจเกิดแผ่นดินไหวในซีกโลกตะวันออก กางมือออกมาช่วยไม่ได้ บ่นกับคนรักอย่างใสซื่อว่า ดูลูกชายของคุณสิ สักวันเขาจะปีนขึ้นมาบนหัวผมแล้วเนี่ย แต่เมื่อวานคุณยังปีนขึ้นไปทับบนตัวพ่อเมื่อวานเลย พีนัทโต้กลับ เซิ่งเส้าโหยวหน้าแดงก่ำ ดึงเขาออกจากอ้อมแขน พูดอย่างเคร่งขรึมว่า อย่าพูดแบบนั้น ต่างจากฮาวาหยงผู้ดื้อรั้น เซิ่งเส้าโหยวเป็นชาวตะวันออกดั้งเดิมที่ยึดมั่นในคุณธรรมโบราณมากมาย พีนัทถูกเขาตำหนิ รีบโผล่หน้าเล็กๆออกมาทันที และยิ้มหวานให้ฮาวาหยง พ่อครับผมล้อเล่น อย่างที่ว่ากันว่า นิสัยของเด็กสามารถเห็นได้ตั้งแต่อายุ3 ขวบ ฮาวาหยงไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนเอาใจใส่ใคร เขาไม่เคยสนใจใครที่อายุ3 ขวบ ที่งอกออกมาจากร่างของเซิงเศร้าโหยทำให้เขารู้สึกยอมประนีประนอม ฮาวาหยงไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าสักวันหนึ่ง เขาจะสามารถสนทนาอย่างเท่าเทียมกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่สูงแค่เข่าของเขาได้อย่างใจเย็น ไม่ว่าจะน่ารักหรือน่าเกลียด ตราบใดที่เจ้าตัวน้อยซุกซนตัวนี้เติบโตอย่างแข็งแรงและปลอดภัยในอ้อมกอดของคนรัก ฮาวาหยงก็รู้สึกว่าโชคชะตาได้เข้าข้างเขาแล้ว ตอนพิเศษ สามีกับสามี ช่วงนี้พีนัทรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเก่าเล่อเพื่อนร่วมห้องของเขาไม่อยู่มาหลายวันแล้ว 4 โมงเย็นพีนัทเดินออกจากห้องเรียนชั้นประถมหนึ่งด้วยสีหน้าหม่นหมองสะพายเป้ใบเล็ก ทั้งพ่อและแม่ยังไม่มา มีเพียงคนขับรถและพี่เลี้ยงเด็กรออยู่ที่หน้าประตู เมื่อเห็นเขาพวกเขาก็อธิบายทันทีว่า คุณชาย คุณฮาวาและคุณเซิ่งมีธุระด่วน ผมกับพี่เลี้ยงเด็กมารับกลับบ้าน เรื่องด่วนเหรอ ถึงแม้ว่าพีนัทจะตัวเล็ก แต่เขาก็มีสมองที่พัฒนาอย่างโดดเด่น เขาฉลาดเกินวัยอย่างเห็นได้ชัด ตรรกะของเขาเหนือกว่าเพื่อนๆมาก สำหรับเขาเก่าเลอะเลอะซึ่งอายุใกล้เคียงกับเขา จริงๆแล้วเป็นเด็กน้อยน่ารักขี้เศร้าคนหนึ่ง เขาไม่เชื่อเรื่องฉุกเฉินกระทันหัน เพราะกล้วยไม้ในบ้านส่งกลิ่นหอมมาหลายวันแล้ว มีกลิ่นไม้หอมสดชื่นคล้ายไวน์ เขาตรวจสอบแล้วพบว่ากล้วยไม้ในสวนไม่บาน ส่วนไม้ในห้องใต้ดินก็ล็อกแน่นหนา กลิ่นนั้นต้องมาจากพ่อของเขาแน่ๆ พีนัทรู้ว่าวันนี้ผู้ใหญ่สองคนในครอบครัวจะหายตัวไป1 สัปดาห์ พวกเขาคงกินอะไรอร่อยๆ โดยที่พ่อไม่รู้ตัว พ่อไม่เคยชอบของหวาน พวกเขาคงแอบกินไอศครีมกับเค้ก แน่นอนว่าการคาดการณ์เหล่านี้มีมูลความจริง ประมาณช่วงเดียวกันนี้ของเดือนที่แล้ว พี่นัทตื่นขึ้นมากลางดึก มองหาพ่อและเห็นผู้ใหญ่สองคนอยู่ในห้องนั่งเล่น ไฟดับ โซฟาอยู่สูงบดบังทัศนวิสัยของพีนัทไปหมด แต่พีนัทก็ได้ยินพ่อพูดอย่างชัดเจนว่า คุณเซิ่งคุณนี่น่ารักจัง ทุกคนรู้ว่าเค้กกับไอศครีมมันหวาน สงสัยคงขโมยเค้กไปแล้ว สงสัยคงขโมยกินเค้กไปแล้วล่ะ พอคิดแบบนี้พีนัทก็โกรธ ดีเลยพ่อกับแม่ใจร้ายกันจัง แม้แต่กินของอร่อยอร่อยโดยไม่มีพ่อก็เถอะ กลับบ้านมาด้วยความโกรธ โทรหาเก่าเลอะเลอะ สายแรกไม่มีใครรับ พีนัทโทรไปอีกครั้งอย่างใจเย็น คราวนี้สายต่อได้ แต่เกาเลอะเลอะ กลับไม่ได้เป็นคนรับ เสียงอบอุ่นจากปลายสายนั้นชัดเจนว่าไม่ใช่พ่อทูนหัวของเขา พีนัทตัวน้อยแสนฉลาดเรียก ลุงเกาถูอย่างอ่อนหวานก่อนจะถามว่าเลอะเลอะอยู่ไหน เลอะเลอะเป็นหวัดมีไข้กำลังพักอยู่ เป็นอะไรมากไหม พอได้ยินว่าเลอะเลอะป่วย พีนัทก็ลืมเรื่องไอศครีมกับ พีนัทก็ลืมเรื่องไอศครีมกับเค้กไปทันที ความกังวลปรากฏชัดบนใบหน้าแดงก่ำ ไม่เป็นไรหรอกเกาถูปลอบใจ ไข้หายแล้วพรุ่งนี้ก็ไปเรียนได้ ดีแล้ว เล่ากับวันในเดือนมิถุนายน แดดจ้าและฝนตกพรำๆทันที เอาล่ะ ลุงเกาถู ผมเลิกยุ่งกับเลอะเลอะแล้ว เจอกันที่โรงเรียนพรุ่งนี้ เป็นเด็กดี เจอกันพรุ่งนี้ ก่อนจะวางสาย พีนัทได้ยินเสียงพ่อทูนหัว ดูเหมือนเขาจะถามเบาๆว่า ใครเหรอ แล้วก็บ่นอย่างหัวเสียว่า ทำไมพ่อถึงไม่ยอมอุ้มฉันด้วยซ้ำ พีนัทคิดในใจว่าเวลาเขากับเสริมหลางออกไปเล่นด้วยกัน เขามักจะหวังว่าพ่อทูนหัวจะอุ้มเขาไว้ แต่พ่อทูนหัวกลับขี้เหนียวมาก ขี้เกียจตลอดเวลา ไม่ยอมออกแรงบังคับให้เขาเดินเองตลอด ทำไมวันนี้เขาถึงเปลี่ยนท่าทีกระทันหัน แล้วตะโกนเรียกให้ใครสักคนอุ้มล่ะ เรื่องของผู้ใหญ่นี้ซับซ้อนจริงๆ พีนัท เอาคางคกคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็หาคำตอบไม่ได้ เลยคิดถึงพ่อกับแม่ ช่วงนี้พ่อไม่ค่อยสบาย เมื่อวันซืนเขาอาเจียน เพราะกินซุปปลาเพิ่มตอนกินข้าวเย็น พ่อก็ตามป้าป๋าเข้าไปในห้องน้ำ ดูกังวลมาก แอบถามหลายครั้งว่าท้องอีกแล้วเหรอ พีนัทไม่เข้าใจว่าพ่อเป็นอะไร ก่อนนอน เขาถามเซิ่งเศร้าโหยวที่กำลังอ่านนิทานให้ฟังอย่างสงสัย พ่อครับ หมอบอกว่าอาจจะท้องอีก หมายความว่ายังไง เซิ่งเศร้าโหยวตกตะลึง หน้าแดงก่ำอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าพีนัทไป3 ขวบ จะฉลาดแค่ไหน เขาก็คงไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงขี้อาย เขาจ้องมองพ่อด้วยดวงตากลมโต หวังว่าจะตอบคำถามได้ เซิ่งเศร้าโหยวไม่ตอบคำถามของเขาตรงๆ แต่กลับปิดหนังสือแล้วถามว่า หนูน้อยพีนัท หนูอยากมีน้องสาวหรือน้องชายไหม ครับ หนูน้อยพีนัทตอบโดยไม่ลังเล มือเล็กๆลูบผ้าห่มเบาๆ พร้อมกับวางแผนอย่างมีความสุข ถ้าผมมีน้องชายหรือน้องสาวก็ได้ ผมอยากเป็นพี่ชาย จริงเหรอ ครับ ในฐานะพี่ชายผมจะปกป้องน้องๆได้ เซิ่งเส้าโหยยิ้มและเอื้อมมือไปแตะศีรษะ ไม่รู้เลยว่าพีนัทตัวน้อยของเราเป็นฮีโร่ตัวน้อยขนาดนี้ เซิ่งเส้าโหยเงียบไปด้วยความเขินอายเล็กน้อย เขาซุกหน้าลงในอ้อมแขนของพ่อ กางแขนเล็กๆออกและกอดเซิ่งเส้าโหยไว้แน่น กระซิบว่า พ่อครับ ผมก็จะปกป้องพ่อเหมือนกัน หนูน้อยพีนัทผูกพันกับเซิ่งเส้าโหยอย่างลึกซึ้ง ถึงขนาดอยากจะอุ้มเขาไว้ในอ้อมแขนทุกคืนจนหลับไป แต่พ่อของเขากลับเข้มงวดมาก ไม่เพียงแต่บังคับให้เขานอนคนเดียวเท่านั้น เขายังห้ามไม่ให้เขาเข้าไปในห้องนอนผู้ใหญ่ เพื่อไปหาพ่อตอนกลางดึกอีกด้วย ตอนกลางวันเซิ่งเส้าโหยยุ่งอยู่กับงานมาก มีเพียงช่วงเวลาเล่านิทานก่อนนอนเท่านั้น ที่หนูน้อยพีนัทจะได้มีเวลาและอ้อมกอดของเซิ่งเส้าโหยเป็นของตัวเอง แต่ในช่วงเวลาอันอบอุ่นก็ถูกขัดจังหวะอย่างรวดเร็ว พ่อของเขาผู้ขี้หึงและไร้เดียงสา แย่งความสนใจจากเด็กคนอื่นๆอยู่ตลอดเวลา ผลักประตูห้องนอนเปิดออก และราดน้ำเย็นใส่พีนัทอย่างไม่ปราณี ซึ่งกำลังจมอยู่กับความฝันอันกล้าหาญของเขา อัลฟาของฉันต้องให้นายมาปกป้องด้วยเหรอ ไปต่อแถวนู่น ฮาวาหยงเพิ่งประชุมทางวิดีโอเสร็จ หลังจากค้นหาเซิ่งเส้าโหยในห้องนอนใหญ่แต่หาไม่พบ เขาจึงหันไปหาทางห้องเด็ก พีนัทที่โผล่หน้าออกจากอ้อมแขนของเซิ่งเส้าโหยดุว่าฮาวาหยง พ่อน่ารำคาญออกไป พูดอะไรน่ะ สีหน้าของฮาวาหยงเปลี่ยนเป็นเย็นชา แต่พีนัทไม่กลัวเขา เขาเกาะแขนของเซิ่งเส้าโหยไว้แน่น ไม่ยอมปล่อย ซ่อนตัวอยู่ในอ้อมแขนของพ่อ พลางทำหน้าบึ้งใส่ฮาวาหยงว่า ผู้ใหญ่รังแกเด็ก น่าอายชะมัด น่าเสียดายที่ผู้ใหญ่ทั้งสองอยู่ใกล้กัน พอที่จะแบ่งปันผ้าห่มให้กัน ถึงแม้ว่าพ่อจะกอดเขาไว้ เขาก็ยังบอกพ่อว่า อย่าพูดกับพ่อแบบนั้น แม้ใบหน้าของฮาวหยงจะไร้ความรู้สึก แต่พีนัทก็คงอ่านความภูมิใจในแววตาของเขาได้ แม้จะไม่พอใจกับพฤติกรรมหึงหวงของพ่อมาก แต่พีนัทก็ยังเด็ก และเขารู้ตัวเองไม่มีทางสู้พ่อเจ้าเล่ห์ได้ เขาจึงต้องยอมแพ้อย่างหัวเสีย ลูบใบหน้าเล็กๆที่สั้น และฟูฟ่องราวกับลูกพีช ลงบนอกพ่อกระซิบว่าผมขอโทษผมผิดไปแล้ว เซิ่งเส้าโหยวลูบหัวน้อยๆเบาๆลุกขึ้นปิดไฟและบอกพ่อว่าไปนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับเลอเลอ ฮาวาหยงอยู่ที่ประตูมองดูอัลฟาผู้เป็นที่รักของเขา จัดการกับเจ้าตัวเล็กคนเดียวในโลกที่กล้าขี่หัวเขา หลังจากที่เซิ่งเส้าโหยวปิดประตูห้องเด็ก เขาก็ซบหน้าลงกับอกด้วยความขับข้องใจพลางบ่นเบาๆว่า เจ้าตัวเล็กนี่ใจร้ายกับผมจริงๆ นายทำตัวไม่ดีกับเขาก่อน ถึงแม้เขาจะเข้าข้างเด็กที่อยู่ตรงหน้าเสมอ ลับหลังคนอื่นเซิ่งเส้าโหยวกลับให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือผลประโยชน์ของตนเองเสมอ และวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างไม่ปราณีว่า อย่าไปแย่งความสนใจกับเด็กเลย เขาอายุแค่36 เดือนเอง นายอายุเท่าไหร่ ผมก็แค่เด็กอายุ300กว่าเดือนกว่าๆฮาวหยงเป่าลมลงบนคอของเซิ่งเส้าโหยวลมหายใจอุ่นๆ หอมกลิ่นกล้วยไม้แปลกตา แทรกซึมเข้าที่คอ เซิ่งเส้าโหยวสะดุ้ง จู่ๆเขานึกขึ้นได้ เขาจึงผลักฮาวหยงที่กำลังจะพูดเล่นๆออกไป หมูน้อยบอกว่าอยากได้พี่ชายหรือน้องสาว ฮาวาหยงยิ้มอย่างเย็นชาขึ้นมาทันที เขาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดโดยไม่ลังเล ไม่ เขาไม่ค่อยพูดกับเซิ่งเส้าโหยวแบบเปิดเผยเช่นนี้ แต่เซิ่งเส้าโหยวกลับไม่โกรธ เขาเพียงถอนหายใจและเอื้อมมือไปขยี้ผมฟูนุ่มของเขา นายนะ ฮาวหยงพูดพลางกอดเขาอีกครั้งโดยไม่พูดอะไร หลังจากเงียบไปนาน เธอพูดว่า วันนี้คุณแค่เป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบนิดหน่อย ผมก็กลัวแทบตาย คุณเซิ่งอย่าทำให้ผมกลัวอีกเลย ผมทนไม่ไหวแล้ว ฮาวหยงไม่เคยกลัวสิ่งใดในชีวิต แต่ทุกครั้งที่นึกถึงการเกิดอันตรายกับเซิ่งเส้าโหยวแม้ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ เขาก็ยังคงรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ราวกับตัวสั่นด้วยความกลัว เซิ่งเส้าโหยวเป็นคนใจอ่อนและไม่ชอบทำตัวแข็งกร้าว หลังจากทำตัวอ่อนโยนและเจ้าชู้มามากแล้ว เธอก็ไม่ยืนการอีกต่อไป เขาลูบหลังเรียวเล็กของคนรักเป็นครั้งคราว ราวกับปลอบโยนสัตว์น้อยที่หวาดกลัว โอเค ฉันพูดไปอย่างนั้นเอง ฮาวาหยงเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยดวงตาที่เอ่อคลอไปด้วยน้ำตา คุณเซิ่ง ผมเป็นคนขี้กลัวมาก อย่าพูดซ้ำอีก ถ้าคุณพูดซ้ำ เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างดุดันทันทีว่า ถ้าคุณพูดแบบนี้อีกผมจะไปทำหมัน เซิ่งเซาโหยรู้สึกขบขัน เขาอยากจะพูดว่างั้นก็เชิญ แต่ก็ไม่กล้า เพราะเขากลัวว่าฮาวายงจะทำจริง เซิ่งเซาโหยเข้าใจฮาวายง และรู้ว่าชายหนุ่มรูปงามตรงหน้าของเขานั้นไร้เดียงสาและอ่อนโยนเพียงผิวเผิน ที่จริงแล้วเขาเป็นเพียงเด็กที่โกหกไร้ยางอาย และเป็นคนวิกลจริตหัวดื้อ ปีนั้นเซิ่งเซาโหยจู่ๆก็มีอาการเลือดออกอย่างหนักหลังจากคลอดลูกฮาวายงน้อย สถานการณ์เลวร้ายมาก ภายใน3 ชั่วโมงหมอก็ออกประกาศโรคร้ายแรง4 ฉบับ เด็กน้อยบ้าคลั่งในอ้อมแขนของเขา รีบเรียกทนายความมาประกาศพินัยกรรมทันที เขาไม่ยอมแม้แต่จะมองลูกน้อยที่เพิ่งเกิด ปล่อยให้เซินเหวินหลางดูแล ราวกับฝากความปรารถนาสุดท้ายไว้กับเซินเหวินหลาง เมื่อเซินเหวินหลางกดดันเขาว่าทำไมนายไม่เลี้ยงลูกเองล่ะ ฮาวาหยงตอบอย่างใจเย็น ฉันจะไปกับคุณเซิ่งด้วย ต่อมาเซินเหวินหลางเล่าเรื่องนี้ให้ซ่งเซาโหยฟัง ทำให้สะเทือนใจและหมดหนทาง แต่จริงๆแล้วยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เซินเหวินหลางไม่กล้าพูดด้วยซ้ำ อย่ามาพูดไร้สาระ เด็กคนนี้ยังเด็กมาก เขาเป็นลูกของนาย ฮาวาหยงนายทำเพื่อลูกไม่ได้หรอ เราทุกคนสมควรตาย ฮาวาหยงกล่าว ฉันกับเขาฆ่าคุณเซิ่งด้วยกัน ถ้าเขาไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของคุณเซิ่งครึ่งหนึ่ง นายคิดว่าฉันจะปล่อยเขาให้มีชีวิตอยู่เหรอ ฮาวาหยงจ้องมองไฟฉุกเฉินราวกับรูปปั้นอันงดงามไร้ความรู้สึก ราวกับพลังชีวิตและความเป็นมนุษย์อันจำกัดของเขาได้ดับสูญไปพร้อมกับเซิ่งเซาโหยเหลือเพียงความเย็นชาไร้ชีวิตชีวา นายไม่รักลูกเลยเหรอ ใช่ ฮาวาหยงกล่าวขณะยืนอยู่ในทางเดินโรงพยาบาล ก้มศีรษะลงสีหน้าเจ็บปวดปรากฏชัด ถ้าฉันไม่รักเขา คุณเซิ่งคุณโกรธแน่ๆ โชคดีที่โชคชะตากลับเข้าข้างเขา แม้เซิ่งเส้าโหยวจะเคยเฉียดตาย แต่สุดท้ายก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขา นับแต่นั้นมาฮาวาหยงผู้ซึ่งใช้เวลานานมากในการเรียนรู้ที่จะร้องไห้ ก็เริ่มเรียนรู้ที่จะรักพีนัทอย่างขยันขันแข็ง ทันทีที่พีนัทเรียกเขาว่าพ่อ ด้วยน้ำเสียงเด็กน้อย พร้อมกับยิ้มให้เขาด้วยปากที่เพิ่งงอกใหม่ ฮาวาหยงรู้สึกว่าเขาเชี่ยวชาญแล้ว3 ปีต่อมาสิ่งมีชีวิตตัวน้อย ผู้ซึ่งหาทางรังแกเขาตลอดเวลา ในที่สุดก็เริ่มปลุกเร้าทั้งความรักและความเกลียดชังในตัวเขา การได้มีสิ่งมีชีวิตน้อยๆผูกพันกับเขาด้วยสายเลือด เป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ยิ่งไปกว่านั้น เขายังเป็นเหมือนเด็กที่ควบแน่นจากแก่นแท้ของเซิงเส้าโหยวและสายเลือดของเขา อันมีผลพวงแห่งความรักของพวกเขา แต่จะไม่มีอีกแล้ว ไม่มีพี่น้องอีกต่อไปฮาวาหยงปฏิเสธความสุขใดๆ ที่จะทำให้เซิงเส้าโหยวต้องเสี่ยง เขาพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ ความปรารถนาเดียวของเขาคือ ขอให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ตลอดชีวิตที่ยืนยาวแสนนาน